สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรถ All New ISUZU MU-X นะครับ เข้ามาอัปเกรดจอ Android กับทางร้านนะฮะ กล้องถอยหลังเดิมที่มากับตัวรถนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย link control พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track ใช้ได้หมดเลยนะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น RAM หก นะครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู แปด core นะครับ สอง ซี พี ยู นะ อยากได้แอปอะไรนะฮะ สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับจาก Play Store ตัวนี้ประมวลผลเร็วมากนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแอป YouTube นะครับ นี่เราจิ้มให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ หรือว่าจะแชร์ hotspot จากมือถือก็ได้นี่ เรากดให้ดูเลยว่าสเปค RAM หก ของเราไวจริงๆนะฮะ จอนะครับเป็น QLED คมชัดมากนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของอาการเล่น สอง หน้าจอนะครับ ก็คือสามารถเล่น Google Map คู่ไปพร้อมกับ YouTube ได้ Google Map นะครับ สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงนะครับ เช่น Seacon Square นี่ ก็จะประมวลผลพาเราไปซีคอนสแควร์นะฮะ แล้วก็เล่นแยก สอง หน้าจอได้แบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็หากใครนะฮะสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่ร้าน JSPRO นะฮะ นี่ระบบประมวลผลนะฮะ ไวมากนะครับ Netflix Google Map นะครับ เล่นได้หมดเลยนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ